ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มีปัญหา เล็กน้อย ก็คือส่วนตัวผมเอง ได้ใช้แก้วน้ำแบบนี้เป็นแก้วน้ำพลาสติกนะครับ ก็คือถามว่ามันใช้ได้ไหมทุกวันเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ถ้าใช้เสร็จปุ๊บต้องเอากระดาษทิชชู่รองตรงนี้รองตรงก้นมัน มันไม่ได้รั่วนะครับ แต่คือมันมีเหงื่อจากแก้วน้ำเหงื่อมันไหลลง ไม่รู้ว่าพี่ๆเจอปัญหาผมไหมไหลลงเสร็จปุ๊บ แต่แล้วถ้าถามว่าพอใส่น้ำแข็งไปมันก็เก็บความเย็นได้ไม่นาน ผมก็เลยสั่งแก้วน้ำตัวนี้มา เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เป็นแก้วน้ำสแตนเลส มาดูกันว่ามัน work หรือไม่ work เดี๋ยวเรามาดูกันนะเขาบอกว่าให้ถ่ายวิดีโอด้วยนะครับนี่ถ่ายวิดีโอ ก็จะใช้วิดีโอนี้เลย นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมต้องให้กล้องเห็นด้วยนะ เดี๋ยวเขาหาว่า ปึ๊บ นี่ แล้วเรามาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง แตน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  โอ้ การห่อมาก็มีกล่องห่อแล้วก็มีอันนี้ห่ออีกชั้นหนึ่งนะ ก็ถือว่า โอเค แล้วดูในกล่องมีอะไรมั่งเอ่ยดึง โอ้ย มีที่รองแก้วให้ด้วย มีที่รองแก้วให้ด้วย มีที่ล้างหลอดให้ด้วยทุกคน ที่ล้างหลอดแน่นอนเลย แล้วก็ พี่ก็คงเป็นคนขายคงเป็นผู้หญิงแน่เลย มุ้งมิ้งมีสติกเกอร์ให้ด้วย ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสำหรับของแถม แล้วเรามาดูแก้วกัน ดูนะครับ มีสีให้เลือกมากมาย สีขาว สีดำ อันนี้เขาเรียกสีอะไรนะ สีชาเย็นแล้วกัน สีเขียว สีฟ้า สีม่วง มาดูกัน วัสดุกล่องห่อมาดีไม่มีบุบนะครับ เรามาลองกันปั๊บ นี่ เฮ้ย ค่อนข้างโอเคนะครับ ส่วนตัวผม สั่งสีขาวนะครับ นี่ มีบอกหมดเลย นี่ขนาด หนึ่งพันสองร้อย เป็นหูหิ้วแก้วใหญ่ มานี้ หนึ่งพันสองร้อย ถามว่ารู้ได้ไง นี่มันบอกนี้ เห็นไหม ตีออน หนึ่งพันสองร้อย ก็วัสดุ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ มีหมด ดูใต้ตูด ก็ถ้าเปรียบเทียบกันก็น่าจะเก็บความเย็นได้ดีกว่าตัวนี้ ตัวสีขาว ถ้าสองตัวนี้นะครับ ผมว่าตัวนี้น่าจะเก็บความเย็นได้ดีกว่าอยู่แล้วแหละ เพราะเป็นสแตนเลส ผมลองหมุนมาดูเกลียวมันหน่อย นี่ มีหลอดให้ด้วย หลอดให้ในตัว มาดูข้างในกัน ในมีอะไรบ้างเอ่ย มีกันชื้น มีกันชื้นหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ ป้ายแท็กแบบนี้หนึ่งอัน พี่แต่พูดถึงผมสั่งสีขาวเนี่ยผมสั่งผิดนะ เพราะอะไรวะ มันดำง่ายสีขาวอ่ะ เปื้อนง่ายไม่รู้ว่าถ้ามันเปื้อนแล้วมันจะเช็ดออกง่ายหรือเปล่าเนี่ย โอ้ข้างในมันบอกว่า ถ้าดูดีๆนะครับ ตรงกลางตรงเนี้ยมันจะเขียนว่าเหมือนเกรดสามศูนย์สี่ครับ ที่ผมเห็นนะมัน S เขียนว่า เอส ยู เอส สามศูนย์สี่ ก็น่าจะเป็นสแตนเลสอย่างดีนะ สามศูนย์สี่ ก็มีคู่มือ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นป้ายคู่มือนะครับ ที่เขาให้มา กับกล่องที่เขาให้มา เฮ้ย อันนี้คือ ฝา ผมว่ามันก็โอเคนะ ที่เขาให้ตัวนี้มา นี่ตัวฐานรอง เดี๋ยวเรามาแกะดูของแถม เฮ้ยเขาก็เข้าใจเลือกให้เรานะ เราสั่งแก้วสีขาวแสดงว่าคนขายเขาเอาใจใส่เราเราเราเลยมากเลยนะ คุณลองคิดดูดิ เราซื้อแก้วสีขาวเขาแถมอันนี้สีขาวให้ แสดงว่าเขาใส่ใจเนี่ย ถ้าเป็นที่อื่นนะเขาไม่สนใจไหมเขาก็ใส่สีอื่นมา ดูครับ พอใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ นี่เอาไว้รองก้นแก้ว ผมจะลองปิดนะ เกลียวปิดเป็นเกลียวหมุนจะแน่นนะครับ อันนี้ถ้าเราอยากกระดก ก็กระดกอย่างนี้ได้ มา ดูตัวนี้สิ นี่ที่เราเห็นหลอดเมื่อกี้เนี่ย สมมุติว่าเราอยากดูดใช่ไหม แล้วก็ ดูดอย่างนี้ได้เลย เฮ้ย แจ๋วอะ แจ๋วมาก นี่ หลอด เดี๋ยวผมจะลองแกะดูนะว่าหลอดนี้แกะได้ไหม หลอดนี้สามารถแกะได้ไหม แกะได้ แล้วที่เขาให้มามันเอาไว้ทำอะไร ตัวนี้ ตัวนี้ให้มาน่าจะไว้ล้างหลอดนี่นะ ขนาดพอดีเลย เสียบรูไปล้าง อ่ะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู ยังไม่ได้ใช้เลย ลองแล้ว เพื่อให้พี่ๆที่สั่งนะครับ หรือว่าคนที่เขาอยากจะซื้อตัดสินใจจะซื้อนี่ก็ดู นี่ น่าจะแบบอาการแบบว่า เฮ้ย คุณใช้มานานแล้วนะ หลอดคุณกินน้ำมาเยอะนะ แล้วแบบไม่สะอาดนะ ก็ทำความสะอาดอย่างนี้ได้ น แจ๋ว อันนี้คือที่ทางผมซื้อมาทั้งหมดสองร้อยไม่เลยสองร้อยห้าสิบอะประมาณสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยแหละรวมส่ง เออ ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างมีของแถมให้หลายอย่าง ผมคิดว่าแต่จะได้แต่แก้วอย่างเดียวแล้วด้วยซ้ำไหมเนี่ย อันนี้ก็คือของสมนาคุณนะครับ ไม่ใช่สมน้ำหน้าคุณนะครับ แล้วก็ ส่วนอันนี้เราเอาออกได้นะ เนี่ยป้ายเนี้ยผมจะแกะออกเลย โอ้ค่อนข้างเหนียวมากเลยทุกคน ค่อนข้างเหนียวมากเลย ใช้มีดเลยไหม อ่า มา แกะออกเลย มา แกะออกเรียบร้อยแล้ว โอ้โห นี่นะ เมื่อกี้ผมเอามีดนะ มีดงัด ปึ๊ด ก็เป็นรอยนิดหน่อย นี่ก็ไม่เป็นไร ฝีมือผมเอง อืม เดี๋ยว ก็ สำหรับคลิปนี้ใครที่ตัดสินใจจะซื้อนะครับ ผมว่า ไม่น่าพลาด เพราะว่าวัสดุที่ใช้ผมก็ลองดูแล้วว่า น่าจะดี ส่วนถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปไหนหรือว่าทดลองยังไงก็ พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นมาได้ ถ้าผมมีเวลาและ ผมจะกลับมาทำคลิปให้คนดูที่ว่าคุณสงสัย เช่นอาจจะแบบว่า ลองเอาแก้วใบนี้ใส่น้ำแข็งแล้วไปวางไว้กลางแดดทั้งสองอันทั้งสองยี่ห้อ อันไหนจะเก็บความเย็นได้เร็วกัน จะแบบปิดฝาเปิดฝาหรือยังไงก็ได้ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดแบบว่าแบบเฮ้ยฉันจะซื้อนะ ฉันกำลังจะซื้อของชิ้นนี้นะ และแบบกำลังคิดอยู่ว่า แบบนี้ดีไหม แบบนี้ดีไหม หรือแบบไหนดีกว่ากัน หรือจะเป็นแก้วเก็บความเย็นตามตลาดนัด พี่ๆเคยเห็นไหมครับที่เป็นแก้วแบบ มันไม่ใช่แก้วแบบนี้ อันนี้มันจะมีหูหิ้วใช่ไหม อีกแบบหนึ่งมันจะเป็นแบบว่า มีแต่ฝาแต่ไม่มีหลอด แบบนั้นก็มีครับ หรือจะให้ผมทำคลิปแบบไหนก็ รบกวนคอมเมนต์มาให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กด ซับสไครบ์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีหรือว่าผมพูดอะไรที่ไม่ดีไปไม่เป็นความจริงก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับ ผมพร้อมที่จะรับฟังทุกอย่างครับ ขอบคุณครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย